สำหรับวันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องการตั้งผู้ปกครองให้กับผู้เยาว์หรือเด็กตามกฎหมายิสลามกันนะครับว่ามีเนื้อหาสาระหรือต้องทำอย่างไรกันบ้างครับด้วยมีพระราชบัญญัติให้ใช้กฎหมายิสรามพศ2489ซึ่งบัญญัติขึ้นโดยเฉพาะให้คดีแพ่งว่าด้วยเรื่องครอบครัวหมรดก ของผู้นับถือศาสนาอิสลามซึ่งคู่ความทั้งหมดมีภูมิลำเนาและมีมูลคดีเกิดในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนาราธิวาสยะลาและสะตูลให้นำกฎหมายอิสลามว่าด้วยเรื่องครอบครัวและมรด,ดกมาบังคับใช้แทนประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์โดยจะมีดาโตะยุติธรรมนายหนึ่งนั่ง พี่านาพี่ภาคตาพร้อมด้วยผู้ภาคตาทําการชี้ขาดปัญหาข้อกฎหมายะลามและเมื่อได้ชี้ขาดเป็นประการใดก็คดีเด็ดขาดไปตามนั้นแหละครับสำหรับผู้เยาว์ในกฎหมายตลาบก็ให้คําิยามว่าบุคคลที่ยังไม่บรรลุศาสนาภาวะไม่มีความสามารถในการทําการปกครองทางการครอบครองหรือทํานิติกรรมตามที่กฎหมายบัญญัตินั้นได้และจะพ้นจากสาะภาวะความเป็นผู้เยาว์หรือเรียกว่าบรรลุนิติภาวะ ตามศาสนาภาวะหรือนิติภาวะตามกฎหมายเะรามได้ก็ต่อเมื่อมีอายุครบ15ปีบริบูรณ์มีน้ำกามเคลื่อนที่สำหรับผู้ชายและมีรอบเดือนเป็นปกติสำหรับผู้หญิงหากผู้ใดไม่ผ่านเงื่อนไขทั้งสามข้อดังกล่าเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นผู้เยาว์หรือยังเป็นเด็กอยู่และหากบุคคลนั้นไม่มีบิดามารดาที่จะใช้อำนาจปกครองในการนำผู้เยาว์ เข้าศึกษาในโรงเรียนหรือไปรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลหรือทำหนังสือเดินทางทำรูปก,กรรมต่างๆเพื่อก่อรับสิทธิประโยชน์จากทางรัชการอย่างนี้เป็นต้นไม่ว่าจะเป็นเพราะบิดามารดาได้เสียชีวิตไปก่อนหรือถูกทอดทิ้งหรือทําหน้าที่ไม่ได้ด้วยประการใดๆก็ให้ผู้ที่ดูแลหรือญาติของผู้เยาวหรือเด็กคนนั้นนะยื่นคำร้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัว เพื่อตั้งตนเองเป็นผู้ปกครองทำหน้าที่ดูแลหรือทำหน้าที่ปกครองผู้เยาว์เหมือนบินดามารดาประเด็นดังกล่าวหากท่านไม่สามารถแต่งทนายเข้ายื่นคำร้องต่อศาลได้ก็ให้ท่านไปพบกับพนักงานอายการคุ้มครองสิทธิในจังหวัดของท่านให้ยื่นคำร้องเพื่อให้ศาลมีคำสั่งตั้งเป็นผู้ปกครองหรือชี้ขาดปัญหาข้อกฎหมายดังกล่าวต่อไปได้โดยไม่มีค่าใช้ใจ่ายใดๆเว้นแต่ค่าธรรมเนียมศาลและก็ หากท่านมีปัญหาข้อกฎหมายสามารถโทรศัพท์1157เพื่อปรึกษาได้ตลอดเวลาครับ